โดเนทค่าขนมให้หนูที่ คิว อาร์ โค้ดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ตลาดเซ็ตผันผวนนะครับก็รอตั้งนายกนี่แหละนะครับใช่ไหมแต่ว่าติดบวกครับ
ใช่
หนึ่งจุดสี่ห้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีมูลค่าการซื้อขาย สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทนะครับแรงซื้อมาจากกลุ่มขนส่งการแพทย์ธนาคาร ไอ ซี ที นะครับส่วนแรงขายมาจาก
มาจากกลุ่มค้าปลีกแล้วก็วัสดุก่อสร้างค่ะ
ครับ
แล้วก็มีต่างชาติขายออก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็รายย่อยซื้อเข้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
แนวรับก็จะเป็นที่เดิมนะครับก็รอลุ้นไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ
ใช่
ครับต้านก็จะเป็น หนึ่งห้าหกสอง ครับสำหรับ Time Frame Day นะครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะ
ใช่
เราจะดูรูปแบบใหม่เราจะดูแบบจากภาพกว้างไปภาพแคบ
อืมโอเค
ก็คือจาก Time Frame Day แล้วก็ไป Time Frame สิบห้านาทีครับ
สิบห้า ใช่
ครับตัวที่หนึ่งครับ เอส โซ
เอสโซราคา เก้าบาทหกสิบสตางค์บวกสิบสตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็รันเทนเรามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
งานเทรนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนา
ใช่ไหมที่ติดสแกนใช่ไหมเพราะว่าเขามีข่าวเข้าไปควบกิจการเนาะของ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอส โซ กับอะไร บี ซี พี ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ ไม่ใช่ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบมิถุนา
หลังจาก
ยี่สิบกรกฎาคม
ยี่สิบ กรกฎาคมเพราะเขามามันนานไปนะ
ใช่ <laughs>
ครับ Time Frame Day จะขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าบาทหกสิบ แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะครับยังเป็นเดินทางน่าจะ overbought แล้วแหละถ้าดูแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
overbought แล้วด้วยแล้วก็แนวรับใน Time Frame Day จะเป็น เก้าจุดสองห้า นะครับ เก้าจุดสองห้า แล้วก็ high ไปแล้วด้วยนะครับต้องไปดู Time Frame Week ว่า rebound ไปลุ้น สิบ บาท
อืมโอเค
ตรงนี้ นะครับลุ้น สิบบาทครับสำหรับ
ค่ะ
Time Frame Day Time Frame สิบห้า นาทีครับสำหรับสาย Swing Trade ก็จะเป็นแนวรับเดี๋ยวอยู่ในตารางเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็แนวต้านก็ในตารางเหมือนกันแต่ว่าถ้าดูทรงแบบนี้ก็คือ volume ทยอยเข้าพอสมควรนะครับก็คือ banker ทยอยเข้าเก็บนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ก้อนใหญ่เขาเก็บไปแล้วแหละเพราะดูแล้วครับใช่ไหม
ใช่
อ่าพูดเลย
เอสโซเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ เก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน สิบบาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ
volume เข้า หกจุดห้า ล้านนะครับ ขายออก สามจุดแปด ล้าน เอ ที ซี สองจุดสาม ล้าน แล้วก็ เอ็ม อี ดี อาร์ ครับ ต่างชาติซื้อเข้าขายออก เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ล้านเนาะ
ใช่
ครับ แล้วก็ภาพมาดูถ้ามาดูตรงนี้นะ เขาปิดที่ เก้าบาทหกสิบ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือไปรอลุ้น เบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ เก้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์ครับ สำหรับ
ค่ะ
เอสโซ ครับ ก็คือเส้นแดงตรงนี้นั่นแหละ
ใช่
เราตั้งไว้
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปนะครับ กลับไป time frame day ไปดูภาพกว้างก่อน ภาพกว้างๆ
โอเค ต่อไป
Plan B
Plan B ราคา แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวตัวนี้ก็ติดสแกนแล้วตั้งแต่วันที่
Plan
สาม สิงหา
ก็ยังเป็นรันรันอยู่นะครับ
รันอยู่ใช่
แต่ว่าช่วงนี้ก็ ลงมาพักเนาะ ลงมาพักต่ำสุดที่
ใช่ค่ะ
แปดบาทสามสิบ แล้วก็ขึ้นแท่งขึ้นไปที่ แปดบาท เก้าบาทเก้า
เก้าบาท
บาท แล้วก็ลงมาที่ แปดบาทหกสิบห้า นะครับสำหรับ Time Frame Day รอไปลุ้นเบรกที่ เก้าบาทสิบห้า ก็คือ เก้า บาทนั่นแหละ ขึ้นไปเก้า
ค่ะ
บาทได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ Plan B ถ้า ไปไม่ได้ก็น่าจะหล่น sideway อยู่แถวนี้ เหตุผลที่มองอย่างนี้เพราะว่า ไม่เยอะนะครับ
ใช่ไม่เยอะ
volume ไม่เยอะนะครับ banker ไม่ใหญ่ Time Frame สิบห้า นาที จะเป็นทรง sideway รอไปลุ้นเบรกเก้า บาทนะครับ
ค่ะ
ต่ำสุดจะเป็น แปดบาทสามสิบ
อืม
ปัจจุบัน แปดบาทหกสิบห้า อยู่ตรงกลางพอดีกับระหว่างเก้า
ใช่
บาทกับ แปดบาทสามสิบ ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดูอาการไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่ามีสัญญาณเหมือนกันนะ มี banker เข้าเดี๋ยวต้องไปดูว่าเท่าไหร่นะครับ
อืม Plan B เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ แปดบาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุ เก้าบาทถ้วนนะคะ ตรงนี้ก็มี volume เข้า ห้า ล้านบาท แล้วก็ขายออก สอง ล้านบาทค่ะ
ครับตรงจุดนี้จะมี volume ซื้อเข้า ห้าจุดเจ็ด นะครับ ขายออก สองจุดแปด ก็จะเป็น sideway up เนาะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือมี
ค่ะ
เอ ที ซี หนึ่งจุดสี่ ล้าน แล้วก็ เอ็ม อี ดี อาร์ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านครับ
อืม
จุดที่เขาปิดก็คือ แปดบาทหกสิบห้า ใช่ไหม
อุ๊ย อยู่เหนือแล้ว
อยู่อยู่อยู่เหนือเส้นแล้วนะครับ
ใช่
อยู่เหนือเส้นแล้วก็คือ เป็นอยู่บนโซนบนแล้วแหละนะครับไปรอลุ้นเบรกเก้าบาทสิบสตางค์ใช่ไหมตรงจุดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ประมาณ ตัวต่อไปกับ Time Frame Day
เก้า บาทรอลุ้นเบรกเก้าบาท ตัวต่อไปครับ กลับ Time Frame Day ก็คือ เอส ซี เอ็ม
เอส ซี เอ็ม ราคา สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ
เอส ซี เอ็ม ขึ้นแท่งนะ ตรงนี้นะ
บิ๊กไว้
อ่า ขึ้นแท่งบิ๊กไว้
ยัง
เหมือนลุ้นกลับตัวเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ไปรอลุ้นเบรกจุดแรกจะเป็นจุดนี้ จุดที่สองจะเป็นจุดนี้นะครับ ต้องไปดูว่าเท่าไหร่ครับ
จุดแรก
จุดแรกจะเป็นห้าบาทลุ้นห้าบาท
ห้าบาท
จุดที่สองจะเป็นห้าบาทสามสิบห้าตรงนี้ตรงนี้
มีจุดที่สามด้วย
จุดนี้ห้าบาทห้าสิบครับ
โอเค
time frame สิบห้านาที จุดต่ำสุดจะเป็นสี่บาทห้าสิบนะตะกี้
ใช่
time frame สิบห้านาทีมี volume เข้าท้ายตลาดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถือเป็น bagger ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็ปิดโดดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปิดโดดนะครับสำหรับ เอส ซี เอ็ม มีมี warrant ด้วยนะเนี่ย
มี เอสซี
ครับ
เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ
ไม่เยอะนะ volume ไม่เยอะ
ค่ะ แนวรับ สี่บาทแปดสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ
เอส ซี เอ็ม สไตล์ค่อนข้างซิ่งนะ
ใช่
ก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยนะครับ volume ไม่เยอะเท่าไหร่พ่อไม่ดูดีกว่า ขึ้นแท่งอาจจะย่อก่อนแล้วก็ค่อยค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่ามันจะมีข่าวแวบๆอยู่
ค่ะ
แต่พ่อหาไม่เจอ
อืม
ตัวต่อไป เอส วี ไอ
เอส วี ไอ ราคา แปดบาทห้า สตางค์ บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เป็นหุ้นเกี่ยวกับไฟฟ้านะ
ใช่
อ่า ลงมาต่ำสุด Time Frame Day นะครับ เจ็ดจุดหกศูนย์ แล้วก็ขึ้นแท่งขึ้นมาเป็นรอลุ้นเบรกที่ แปดบาทสามสิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่สองสำหรับการเบรกก็คือ เก้า บาท ก็คือทีละบาทนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับ เอส วี ไอ หุ้นลุ้น ลุ้น rebound นะครับ
ค่ะ
Time Frame สิบห้า นาทีจะเป็นทรงแบบนี้ครับ สังเกตจาก Time Frame สิบห้า จะเห็นว่าจากจุดนี้จนถึงจุดนี้นะ สองจุดนะ จุดนี้จุดนี้ ภาคใหญ่ๆนะ มี volume เข้าด้วยนะ แล้วก็กลายเป็น bagger นะครับ
ใช่ก็มีแบงเกอร์ด้วย
volume เข้าเยอะก็กลายเป็น bagger นะครับ
เอส วี ไอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
จ้ะ
แนวรับ เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ค่ะ
เอส วี ไอ volume ไม่เยอะนะครับ ภาพรวมตรงนี้นะครับ เอ็น วี ดี อาร์ สิบสอง สิบสอง ล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปิดที่ แปดจุดศูนย์ห้า ก็คือน่าจะยืน แปด บาทให้ได้ก่อนนะครับ จะมีเป็นหุ้นโซนล่างนะครับ โซนบนของเขาก็ไปรอลุ้นเบรกแปดบาทห้าสิบเก้า สำหรับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไป
ต่อไปก็คือ เอ็น วาย ที Time Frame Day
เอ็น วาย ที ราคา สามบาทแปดสิบหก สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
เอ็น วาย ที ลงมาต่ำสุด สามบาทหกสิบสอง นะ แล้วก็ค่อยๆขยับดันตัวขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
volume ยังไม่เยอะนะครับ ทิ้งไส้ก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ ไปรอลุ้นเบรกสามบาทเก้าสิบสอง นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ ไปรอลุ้น สี่ บาทตรงนี้แท่งนี้นะครับ ก็คือรอ น่าสนใจมากเลยวันนี้
เอ็น วาย ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับมีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดนะสำหรับ เอ็น วาย ที หุ้น เกี่ยวกับ
ขนส่ง
ขนส่งไหม
อืม ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
แนวรับ สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบแปดสตางค์ค่ะ
วันนี้ปิดโดดขึ้นไปสูงสุดที่ สามจุดเก้าสอง แล้วก็ลงมาปิดที่ สามจุดแปดหก ก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวพ่อไปดู ตรงนี้นิดนึง พอได้ไหมเพราะว่าวอลลุ่มมันเท่าไหร่นะ
วอลลุ่มมัน ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
วอลลุ่มยี่สิบเอ็ดล้าน ตรงนี้ถ้าดูตรงนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
อืมใช่
แต่ว่าเอ็น วี ดี อาร์ เข้า สิบแปด สิบแปด ล้านใช่ไหม
ค่ะ
ครับปิดที่ สามบาทแปดสิบหก
อยู่เหนือ
อยู่เหนือเส้นสองร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเส้นสองร้อยจะอยู่ที่ สามบาทแปดสิบสอง นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นโซนบนยืนอยู่บนเส้นนั่นแหละนะครับไปรอลุ้นเบรก
อืมใช่
สี่บาทยี่สิบ ตรงนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ เอ็น วาย ที มีข่าวด้วย
ว่า
มีข่าวว่า โบรกเกอร์คาดว่ากำไรในไตรมาสที่สองยังโตต่อเนื่อง
นี่ข่าวนี้ใช่ไหม
มี ใช่
ครับ
แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับรถ อี วี ด้วย
อ่า
ยังคงคาดว่าขยายตัวกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน แล้วก็ทำให้กำไรปีนี้โตที่สุดในรอบ สาม ปีค่ะ
อ่าลุ้นโตต่อเนื่องเขาบอกในรอบสามปีนะครับข่าวจากมิติหุ้นนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคที่เดียวกันต่อต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปเลย
วิภา
วิภาราคา สองบาทสี่สิบหก สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ
นี่ก็ขึ้นบิ๊กไวขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ขึ้นบิ๊กไวก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าปกติเขาจะขึ้นแท่งแล้วแบบนี้แล้วเขาจะจะดันต่อนิดนึงแล้วก็ค่อยค่อยหล่น
ค่ะ
นะครับถ้าขึ้นแท่งยาวๆไปดูหลายที่แล้วเนี่ยขึ้นแท่งยาวๆแล้วก็
นี่
ลุ้นไปต่อเนี่ยตัวนี้ขึ้นแท่งยาวๆแล้วถ้าไปต่อไม่ได้ก็หล่น นะครับสำหรับแต่ส่วนตัวพ่อพ่อมองว่าเขาลุ้น rebound นะ
ใช่
สำหรับวิภานะครับเพราะว่าหล่นลงมาเยอะมากเลยครับ
อืม
ไปรอลุ้นเบรกที่สองบาทห้าสิบสี่จุดแรกนะครับสองบาทห้าสิบสี่
ใช่
Time frame สิบห้า
สิบห้า
Time frame สิบห้าก็ไม่มีอะไร sideway สะสมแล้วก็มี volume ทยอยเข้าเก็บนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้พ่อไม่เปิดสติไอ อีฟินนะ
อืม โอเค
ครับ
วิภาเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทสามสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทห้าสิบหก สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไป
เอ็น แคป
เอ็น แคป ราคา สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ วันวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ
ตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้น ขาลงนะ ถ้ามองแบบนี้นะ
ค่ะ
เป็นหุ้นขาลงลงมา ต่ำสุดสามบาทห้าสิบพ่อก็ว่าน่าจะลุ้นลงแถวนี้แหละอ่าสามบาทห้าสิบนี่แหละ
ลง ลงแถว
แล้วก็ค่อย rebound นะครับสำหรับ time frame day นะครับก็จุดสูงสุดของเขาจะเป็นห้าบาทเจ็ดสิบ ก็ลดลงมาสองบาทกว่าๆค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับ เอ็น แคป
Time frame สิบ ห้า
Time frame สิบห้านาทีจะแนวรับน่าจะเป็น สามจุดหกหก นี่แหละนะครับพอวางไว้ที่เท่าไหร่สามหกสองใช่ไหมอ่า
ค่ะ หกสอง ใช่
แล้วก็ไปรอลุ้นเบรกสามบาทแปดสิบสี่ครับสำหรับสายสวิงนะครับ
ค่ะ เอ็น แคป เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
อืม
แนวรับ สามบาทหกสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สามบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ
อ่า เอ็น แคป ดันข่าวเนาะใช้ข่าวนะครับข่าวที่หุ้น
ใช่
Insight นะครับบอกว่าอะไรลูก
บอกว่าเคาะดอกเบี้ยสูงสุด ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนจะลุยธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อ
อืมอย่างนี้ครับข่าวจากอะไรครับ
ข่าวจากหุ้นอินไซด์ค่ะ
ก็คือดอกเบี้ย ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเหยียบคันเร่งลุยธุรกิจสินเชื่อนะครับตอนนี้ก็ฝากไปดูข่าวเขาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับ เอ็นแคปอืม
เอ็นแคป ตัวต่อไป
ต่อไปนะครับ มิดซิป
มิดซิป ราคา หนึ่งบาทสองสตางค์ บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ
มิดซิปค่อนข้างซิ่งนะ
ก็มาแล้วหลังจากมีซีรีไปนาน
แล้วก็ <laughs> อันนี้ sideway สะสมอยู่นะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นมาที่หนึ่งบาทหกสตางค์นะแล้วก็หล่นลงมาปิดที่หนึ่งบาทสองสตางค์นะครับก็ลุ้นไปลุ้นเบรกที่หนึ่งบาทแปดสตางค์ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับมิดซิปนะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเกี่ยวกับประกัน
ใช่ สอง ค่ะ Time frame สิบห้า
leasing อ่า leasing นะครับ time frame สิบห้านาทีไม่มีอะไรก็เป็น sideway สะสมเพื่อยืนระยะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันทรงฟาร์ม time frame day มันดูสวยๆอ่ะมันสะสมสุดๆแล้วที่เก้าสิบสตางค์แล้วก็มันดันตัวปรุ่งขึ้นไปอ่ะแล้วก็ทิ้งก็เรียกว่าขึ้นสัญญาณ
ใช่
accumulation นะครับนี้
ค่ะ มีซิปเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับที่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปด สตางค์ค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับ
ใช่
สำหรับสายที่ซิ่งไม่ทันก็ไม่แนะนำนะครับทำทำเฟรมดีดูแล้ว
Time frame day ใช่ไหม ไม่ไม่ทิ้งตัวต่อไป
อ๋อตัวต่อไป บี เอ
บี เอ ราคา สิบห้าบาทสามสิบ สตางค์ บวก ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
บางกอกแอร์เวย์ครับ หุ้นเกี่ยวกับสายการบินนะเนี่ยใช่ปะ
ใช่
อ่า time frame day time frame day ก็ดูสวยนะส่วนตัวพ่อนะ
ค่ะ
ก็คือจุดต่ำสุดของเขาจะเป็น สิบสามบาทห้าสิบ แล้วก็ดันตัวขึ้นไป ลุ้นเบรกที่ สิบห้าบาทสี่สิบ นะครับ จุดแรกนะครับ จุดที่สองจะเป็น สิบหกบาทสามสิบ
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ก็ time frame day ก็ดูสวยๆ เพราะว่าเขายกตัวขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
ลุ้นไปต่อถ้าสภาวะทางการเมืองเราดีนะ
ค่ะ
ก็น่าจะเบรกสิบหกบาทสามสิบ ได้นะครับสำหรับ บี เอ Time Frame Week ก็เหมือนกันโซนบนแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เป็นหุ้นโซนบนแล้ว
แต่ว่ายังไม่ overbought
Time Frame สิบห้า นาทีจุดล่างจะเป็น จุดล่างจะเป็น สิบห้า บาท ถ้าหลุด สิบห้า บาทก็ไม่น่าสนใจแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไปรอลุ้นเบรกสิบห้าบาทสี่สิบ นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ
ค่ะ
สำหรับ ทำสาย swing trade ครับ
บี เอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์
อืม
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบห้า บาทถ้วน แนวต้าน สิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ
แล้ว เอ เอ วี ไม่ติดเหรอลูกพ่อพ่อเห็นว่ามัน เอ เอ วี กับ บี เอ มันมามาเดียวกันอะ
เอ เอ วี เขาแบบขึ้นกระชากกระชากเร็วอ่ะ
ไปเยอะแล้ว กระชากเยอะแล้วใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
กลัวในห้องไลน์เราตกใจใช่ไหม
ใช่
มันออกส่ง overbought แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะออกส่ง overbought แล้ว
อ่าโอเค มี volume ไม่เยอะนะครับสำหรับอะไรเนี่ย บีเอครับ
บีเอ
แต่ว่ามี เอ็น วี ดี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่งล้านอ่า
หนึ่งล้านบาท ใช่
แล้วก็จุด สิบห้าบาทสามสิบ ตรงนี้นะครับแล้วก็
เหนือแล้ว อืม
เป็นหุ้นโซนบน หุ้นโซนบนนะครับ ไปรวมลุ้นเบรกตรงจุดนี้แหละที่พ่อบอก สิบหกบาทยี่สิบเนี่ยนะ
สิบหกบาทยี่สิบ ตัวต่อไป
ตัวต่อไป
เป็นตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญ
ก็คือ เอส เอ็ม ที เอาตัวนี้ดันอย่างแรงเลยนะเมื่อวานใช่ไหมติดสแกนเราหรือเปล่าแวบๆนะว่าติดสแกน
อืม ใช่ สนใจแต่เอส
อะไร
เอส เอ็ม ที ราคา สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ บวก สามสิบแปดสตางค์ค่ะ
สายรันเทนนะโอเค Time Frame Day เป็น ทรงยกตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ทิ้งไส้ ไปรอลุ้นเบรกสี่บาทแปดสิบสี่นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นรอเบรกอีกรอบหนึ่งที่
ค่ะ
ห้า บาท
อืม
สำหรับ เอส เอ็ม ที ครับ แต่พ่อดูแล้ว Warrant ก็น่าสนใจมากกว่า
ค่ะ
สำหรับพ่อนะ เป็นสายซิ่งๆหน่อย volume เข้า สำหรับวันนั้นก็ถือว่าเมื่อเมื่อวันศุกร์ก็ถือว่าโอเคนะ
ค่ะ
ครับเนี่ย banker เข้าท้ายตลาดด้วย เดี๋ยวไปดูว่าเท่าไหร่ ครับ
เอส เอ็ม ที เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทหกสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ
Time Frame สิบห้า ไม่น่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปดู ใน eFin ดีกว่า volume เข้า ห้า ล้านขายออก สี่ ล้าน sideway นะครับ แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ สิบหก ล้านถือว่าธรรมดาธรรมดา
<laughs>
ปิดที่ สี่บาทหกสิบสอง ก็คือยืนอยู่โซนบนแล้วนะครับเบรกโซนบนนะครับเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับตรงนี้นะ
ค่ะ
อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปแล้วไปรอลุ้นเบรกอีกทีที่ ห้า บาทนะครับสำหรับ เอส เอ็ม ที Warrant เขาก็น่าสนใจนะ
เชื่อแต่หนูเลื่อนดูแล้วมันไม่เจอ
ครับ ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
จริงดิ
น่าจะเป็นสแกนบายมากกว่าหรือเปล่า
เอส เอ็ม ที เหรอ
ใช่
พอก็ว่ามันมีในตลาด ตัวตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเลย
ไปแล้วนะ
อาจจะสับสนหรือเปล่ามันมีแบบ เอส เอ็ม หลายตัว เอส เอ็ม แบบนี่ เอส เอ็ม นี่ประมาณนี้โอเค
เอาไปเอาไปไล่ดูแล้วกันนะครับ
ที เอช Warrant สาม ราคา หกสิบห้า สตางค์บวก แปด สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ลงมาต่ำสุด time frame day นะครับ ลงมาต่ำสุดที่ ยี่สิบเก้า สตางค์แล้วก็ดันตัวขึ้นพักขึ้นพักนะ ตรงนี้ขึ้นยังไม่สุดนะเนี่ย แต่ว่าเบรกจุดเดิมไปแล้วที่ เบรกเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่เบรกอ่าขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่ หกสิบห้าสตางค์ไปรอลุ้นเบรกอีกทีที่
หกสิบห้า
เจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อแต่ว่าน่าจะเบรกได้เหตุผลที่น่าเบรกได้เพราะว่ามีแท่งเข้า
อืมโอเค
แท่งเข้าตรงนี้แล้วก็ time frame สิบห้า นะครับ time frame สิบห้า เบรกที่ หกสิบเก้า ขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ หกสิบห้า volume ถือว่าทยอยเข้านะครับทรงเขา ทรงเขากลับอ่ะต้องไปดูอายุเขาด้วยว่าเท่าไหร่
ค่ะ เขาจะหมดอายุเดือนเดือนหกปีสองห้า
เอา สองปี
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าตรงนี้ก็คือ rebound แล้วนะครับ หุ้นสามัญเขาก็โอเคอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าพอดูแล้วเขา overbought ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที เอช Warrant สาม มี Value Relative ที่
พอดูนี่
ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
ตัวหุ้นสามัญเขามี volume ซื้อเข้า ห้าสิบเจ็ด ล้าน ขายออก สี่สิบหก ล้าน เอ ที ซี ห้าจุดเก้า ล้าน แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ overbought ไปแล้วก็คือ หกสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ก็คือ เจ็ดสิบนั่นแหละนะครับ
ค่ะ แล้ว
ก็น่าสนใจ
อืม
การ rebound ของเขานะครับสำหรับสำหรับอะไรนะ
ค่ะ
ทีเอชเดี๋ยวไปดู
อาร์ จีเอช
ที เอช Warrant สาม ก่อน
โอเค
H Warrant สาม ทรงเดียวกันนะครับ overbought แล้วด้วยนะครับ
ใช่โอเวอร์แล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะพักตัวก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อนะ
ค่ะ มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่หนู อืมที่หนูชอบก็คือ
คือ
ไอ ไอ ไอ
Triple I เหรอ บริษัท Triple I
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้พ่อก็ดูอยู่ว่ามันสวนทางกันกับอะไรนะ พี เอส แอล ใช่ไหม
อืมใช่
ใช่ เพราะว่าโลจิสติกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น
ค่ะ
พี เอส แอล จะเป็นเรือใช่ไหม ไอ ไอ ก็เรือเหมือนกัน แต่ว่าเขาทำหลายธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบ อืมทำไมมันสวนทางกันนะ
แล้วก็
เอ็น วายที นี่เหมือนกันมันเป็นหุ้น เกี่ยวกับเรือป่ะไม่มั่นใจอ่ะ
ใช่
โลจิสติกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ติดสแกนนอน เอ็น วาย ที
โอเคมีข่าว
ใช่
big lot ไหมครับ
มีข่าว big lot เข้าก็คือพลาวที่ติดสแกนหลอกไป
ไปแล้วเมื่อวันศุกร์นะครับเพื่อนก็น่าจะ
ใช่ค่ะ
run ได้อยู่นะมีอีกตัวที่พ่อสนใจแต่ว่า
ค่ะ
อ่ามีแต่ volume เข้าแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณเดินทาง
ตัวอะไร
กิฟ อ่า
อ๋อ ก็เหมือนติดไปแล้วเหมือนกัน
กิฟ ครับ
แต่ว่าก็
มีอีกตัวที่น่าสนใจแต่ว่า แต่ว่าค่อนข้างซิ่งแล้วก็ราคาแพงด้วยเราก็เลยไม่พูด
อืม ตัวอะไร
แกรมมี่ พ่อสนใจอยู่นะอ่าใช่ไหม
แกรมมี่ ใช่
ลูกได้เขียนไว้อยู่ใช่ไหม
เขียนไว้อยู่
มันติดสแกนแต่มันแพงนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ยังไม่แล้วก็ big lot เข้าก็คือพลาวห้าสิบเจ็ดล้านบาท
อ่าเราคุยมั่วเลย
แล้วก็มี ตัวอะไรอีกตัวหนึ่ง วี จี ไอ สิบเอ็ดล้านบาท
อืมฮานะก็มี volume นะ
ฮานะเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ ห้าล้านบาท
พอเห็นมีข่าวแต่มันของแพงเราก็เลยไม่พูด
ค่ะ
โอเคหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะ
โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ